ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยะวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอีน อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสารานุกรมประวัติศาสตร์นะครับ รายการนี้เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็วันนี้เช่นเคยนะครับ เรามาพบกันนะครับ ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะ เชิญชวนพี่น้องนะครับ หยิบโทรศัพท์หล่อขึ้นมานะครับ สมาร์ทโฟนนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำตามไปพร้อมกับพี่น้องเลยนะ <coughs> พี่น้องครับวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของท่านนบีนะครับ โดยนบีที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามนะครับ ซึ่งประวัติของท่านเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ แล้วก็ประวัติของท่านพี่น้องลองเอ่อดูดีๆนะ อันนี้เนี่ยมีแนวคิดหนึ่งนะครับที่บอกว่า ชาวยุโรปเนี่ยในยุคของการล่าอาณานิคมเนี่ยก่อนที่เขาจะล่าอาณานิคมนะครับ เขาเอาเรื่องราวของท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามเนี่ยเขียนเป็นเรื่องของละครเรื่องของ นิทานอะไรต่างๆ แล้วแจกจ่ายไปตามเมืองต่างๆนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความฮึกเหิมนะในเรื่องของแซมสันโกไลแอตนะครับที่เคยนำทำมาเป็นการ์ตูนเนี่ยมีคนบอกว่ามาจากเค้าโครงของท่านนบีดาวุดที่เป็นคนตัวเล็กที่สามารถต่อสู้กับต่อสู้กับพวกยักษ์โกไลแอตจนได้รับชัยชนะนะครับ เหมือนกับพวกเขาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนของเขาเริ่มฮึกเหิมเนี่ยพวกเขาก็ไปด้วยเรือเพียงลำเดียวสองลำไปสามารถพิชิตชนเผ่าที่มีจำนวนมากกว่าได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามเนี่ยท่านก็ เป็นนบีคนหนึ่งนะครับที่ เลี้ยงแพะนะครับ โดยถ้าเราจะศึกษาประวัตินบีหลายท่านนะครับ ผ่านประสบการณ์การเลี้ยงแพะมา หลายท่านเลยนะครับ <coughs> อย่างเช่นท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยท่านก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ นบีซักกะริยาก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เวลาที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยพี่น้องครับ มันไม่เหมือนในสังคมเมือง เวลาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่จะคิดทบทวนนะครับ เวลามองธรรมชาติรอบตัวเนี่ยมันก็จะสอนเราหลายๆเรื่องโดยเฉพาะว่าใครเป็นผู้ที่ควบคุม กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆให้มันเป็นไปตามกฎสภาวะต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราจะรำลึกถึงพระเจ้าได้นะครับและสิ่งสำคัญก็คือท่านนบีดาวูดเนี่ยเป็นช่างเหล็กคนแรกนะคือถ้าเราจะจะศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะแทบไม่พบเลยนะที่มีการกล่าวถึงเหล็กนะครับแต่ว่าท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่ที่ สามารถนำนำเหล็กเนี่ยมาใช้ในการทำอาวุธแล้วก็เสื้อเกราะนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมุอญิซาตให้กับท่านนบีดาวูดนั่นก็คือว่า มือของท่านนบีดาวูดเนี่ย สามารถจับเหล็กแล้วก็มันจะอ่อนนุ่มตามที่นบีดาวูดเนี่ยต้องการนะคือปกติเราเอาแร่เหล็กมาเนี่ยเราต้องมาผ่านการถลุงมาหลอมนะให้เหล็กเนี่ยอ่อนนุ่มแล้วก็ตีขึ้นรูปแล้วก็นำมันมามาใช้ประโยชน์ต่างๆสมมติว่าเราจะตีเป็นมีดมีดดาบหรือว่าอาวุธต่างๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันมันผ่านกระบวนการความร้อนนะมาหลอมให้มันอ่อนนุ่มแต่ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเมตตานั่นก็คืออะไรครับ มือของท่านจับเหล็กไปเนี่ยมันจะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็สามารถประดิษฐ์เป็นเสื้อเกราะที่เราใช้กันในปัจจุบันนะมีตอนผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยดารุลอุลูมนะดวะตุนอุลามะนะครั้งหนึ่งมีข้อสอบนะครับที่อาจารย์ตั้งเป็นคำถามว่าเสื้อเกราะของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนะ ยังคงอยู่หรือไม่นะจริงๆเนี่ยถ้าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์ผมว่า ไม่มีการพูดถึงนะว่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ใดนะแต่ว่าจากเค้าโครงที่นบีดาวูดได้ทำเป็นต้นแบบเนี่ยมนุษย์ก็มีการพัฒนาเสื้อเกราะในรูปแบบต่างๆนะครับจากสิ่งที่ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้ทำขึ้นมาแล้วในอดีตคนยังใช้ไม้แหลมยังใช้ธนูอยู่เวลาที่สามารถประดิษฐ์เสื้อเกราะที่เป็นเหล็กขึ้นมาได้พี่น้องครับมันก็ทำให้กองทัพของท่านนบีดาวูดเนี่ยเกรียงไกรมากนะครับเพราะศัตรูไม่สามารถจะฟันเข้ามาที่เสื้อเกราะได้นะครับเพราะฉะนั้นนบีดาวูดจึงเป็นนบีด้วยเป็นกษัตริย์ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่ากองทัพของท่านนบีดาวูดเนี่ยเกรียงไกรนะครับ พูดง่ายๆก็คือไปตรงไหนก็สามารถชนะศัตรูได้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะจากมุอญิซาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามแล้วก็เวลาเอ่ยถึงเรื่องของมุอญิซาตพี่น้องลองสังเกตนะถ้าประชาชนในยุคนั้นเนี่ยสนใจเรื่องใดนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานมุอญิซาตมาเนี่ยเหนือจากสิ่งที่พวกเขาสนใจขึ้นไปอีกนะอย่างเช่นในยุคของท่านนบีอีซาประชาชนสนใจในเรื่องการแพทย์อัลลอฮ์ก็ให้สิ่งที่ ให้มุอญิซาตกับนบีอีซาเนี่ยเหนือกว่าสิ่งที่พวกเขาคาดหมายอย่างเช่นทำให้คนที่เป็นโรคเรื้อนที่รักษาไม่ได้หายได้คนที่ตาบอดรักษาไม่ได้นบีอีซาทำได้หรือในยุคของท่านนบีมูซาคนชอบมายากลกันอัลลอฮ์ให้ไม้เท้ากับท่านนบีมูซาที่ขว้างไปเป็นงูใหญ่ซึ่งนักมายากลเวลาเห็นครั้งเดียวครั้งแรกเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆเหมือนกันคนในยุคของท่านนบีดาวูดเนี่ยสนใจในเรื่องของการรบเพราะว่าต้องทำสงครามกับชนเผ่ารอบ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 เนี่ยอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นคนจะสนใจในเรื่องของการรบมุอญิซาตที่ท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามได้รับจึงเป็นมุอญิซาตที่มาเหนือจากสิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้ได้สนใจกันนะครับนั่นก็คือมีเสื้อเกราะนะครับเพราะฉะนั้นกองทัพของท่านนบีดาวูดต้องบอกว่าเกรียงไกรมากนะครับแล้วก็ก็ แล้วก็ไปตรงไหนก็พูดง่ายๆได้รับชัยชนะอยู่เป็นประจำนะครับทีนี้เวลาที่ได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์ผลปรากฏว่า ผู้ชนะเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นผู้ที่ทำลายด้วยทำลายทั้งชีวิตแล้วก็สถาปัตยกรรมบ้านเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเช่นพม่ามารบกับไทยเนี่ยอะไรที่เป็นของมีค่าขนไปหมดนะครับที่เป็นทองคำแล้วก็ที่เหลือก็เผาทิ้งหมดนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปดูเมืองเก่าอยุธยาเราจะเห็นซากร่องรอยที่ถูกเผานะวัดอะไรต่างๆเนี่ยแต่นบีดาวุดเป็นกษัตริย์ที่อ่อนโยนนะครับสิ่งที่ดาวุดไม่ทำและแตกต่างจากกษัตริย์อื่นๆนั่นก็คือว่าเฉลยนบีดาวุดไม่ฆ่าแล้วก็ไม่ทำลายเมืองไม่ทำลายสถาปัตยกรรมด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากกษัตริย์อื่นๆนะครับในยุคนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราจะศึกษาเนี่ยผลปรากฏว่าถ้าเป็นเฉลยก็จับมาเป็นทาสนะครับแล้วก็ทรมานแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะถูกข่มขืนและ ถ้าเป็นใครที่ขัดขืนก็จะถูกฆ่านะแต่นบีดาวูดเนี่ยหลังจากที่ได้รับชัยชนะแล้วจะใช้ความสุภาพอ่อนโยนในการจัดการกับเฉลยเหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่กษัตริย์ในยุคนั้นไม่ทำกันนะครับแล้วก็เป็นที่ประทับใจของของผู้แพ้ด้วยนะครับที่ เจอกับ กองทัพของท่านนบีดาวูดถึงแม้จะเป็นผู้แพ้นบีดาวูดก็ให้เกียรติพวกเขาเหล่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูเชื้อสายของท่านนบีดาวูดนะท่านเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะแต่เชื้อสายของท่านเนี่ยขาดไปนะครับโดยนบีดาวูดเนี่ยเป็นบุตรของท่านอัสซี ท่านอัสซีเป็นบุตรของท่านอาบิดอาบิดเป็นบุตรของท่านบูอูสบูอูสเป็นบุตรของซันนูนนะครับแล้วก็ตรงนี้เองนะครับเชื้อสายเนี่ยขาดไปนะครับแต่ว่านักประวัติศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าท่านไปมีเชื้อสายไปถึงท่านนบีอิสฮากแล้วก็นบีอิบรอฮีมนะเหมือนกับเชื้อสายของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเวลาไล่ไล่ไปเนี่ยเชื้อสายของท่านก็จะขาดตอนช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ไปบรรจบที่ท่านนบีอิสมาอีลแล้วก็นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเหมือนกันนะครับ <coughs> ทีนี้ ย้อนกลับไปยุคของท่านยุคของนบียูชะนะท่านยูชะบินนูนซึ่งเป็นคนรับใช้ใกล้ชิดของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยหลังจากที่นบี มูซานบีฮารูนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ประชาชนที่ข้ามจากทะเลแดงมาที่บอกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยได้เสียชีวิตหมดแล้วยูชะบินนูนก็พยายามปลุกระดมปลุกเร้า เด็กหนุ่มนะที่เพิ่งจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยบอกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาเนี่ยอัลลอฮ์สัญญาไว้ว่าจะมอบเยรูซาเล็มจะมอบไบตุลมักดิสให้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเราเนี่ยถ้าเรายึดมั่นปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเนี่ยเป็นยังไงครับอัลลอฮ์จะให้การช่วยเหลือนะจนกระทั่ง พวกเด็กหนุ่มเหล่านี้นะเชื่อฟังในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้มอบให้นะครับและยูชะเนี่ยได้ปลุกระดมปลุกเร้าพวกเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สามารถพิชิตไบตุลมักดิสได้แล้วเนี่ยยูชะก็แบ่งให้กับ บันิอิสรออีลทั้งทั้งสิบสองตระกูลทั้งสิบสอง สิบสอง สิบสอง สิบสองกลุ่มนะสิบสองตระกูลเนี่ยให้ปกครองแต่ละพื้นที่แต่ละมณฑลแล้วแต่ละมณฑลก็จะมีกษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองอีกแง่หนึ่งการแบ่งการปกครองแบบนี้ก็ทำให้บันิอิสรออีลเนี่ยเริ่มอ่อนแอในตัวของเขาเองนะเพราะสมมุติว่าข้าศึกมาโจมตีเมืองหนึ่งนะสมมุติว่าข้าศึกเนี่ยมาโจมตี หนองคายเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะจะโจมตีเขาจะจู่โจมหนองคายเนี่ย คนในประเทศไทยเนี่ยเมืองอื่นๆก็คงจะไม่อะไรครับไม่ไม่มีไม่ยุ่งเกี่ยวเพราะถือว่าไม่ใช่ปัญหาของตัวเองนะแต่ถ้าบอกว่าจะมาโจมตีประเทศไทยทุกคนก็จะเป็นเอกภาพแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องดินแดนของตัวเองเพราะฉะนั้นการที่ยูชะแบ่งดินแดนของบันิอิสรออีลออกเป็นสิบสองเผ่าสิบสองมณฑลเนี่ยมันก็ทำให้บันิอิสรออีลเนี่ยเริ่มอ่อนแอนะครับแล้วก็ถ้าถามว่ายุคของท่านนบีดาวูดห่างจากท่านนบีมูซาเนี่ยประมาณกี่ปีนะครับนักประวัติศาสตร์ก็บอกว่าประมาณสามร้อยห้าสิบหกปีนะก็จากที่เคยเข้มแข็งสามารถชนะพวกอมาลิกอหรือพวกที่มีรูปร่างใหญ่โตนะโดยอมาลิกอเนี่ยบางทีก็สามารถแปลได้ว่าเป็นพวกยักษ์นะที่ที่เราจะเห็นการ์ตูนแซมสันเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะที่ไปรบกับพวกโกไลแอตที่เป็นยักษ์โกไลแอตเนี่ยตัวใหญ่แต่ว่าแซมสันก็สามารถชนะได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูของบันิอิสรออีลในเวลานั้นเนี่ยก็มีพวกอมาลิกอก็คือพวกที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับที่ชนประชาชนของท่านนบีมูซาเนี่ย เวลาข้ามทะเลแดงมาได้ปุ๊บเนี่ยพวกเขาเวลาส่งหน่วยไปหาข่าวพอบอกว่าโอ้โหพวกนี้ตัวใหญ่นะแต่ดินแดนตรงนั้นเนี่ยสมบูรณ์มากพวกนั้นบอกกับท่านนบีมูซาบอกว่าให้ท่านกับพระเจ้าของท่านไปรบเถอะพวกเราจะนั่งคอยอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าพวกนี้ตัวใหญ่มากนะทีนี้ก็เวลาที่บันิอิสรออีลได้รับชัยชนะตรงนั้นแล้วเนี่ยท้ายที่สุดก็คือยังเป็นศัตรูกันนะก็ยังมีการรบกันปะปายนะครับเพราะฉะนั้นศัตรูในยุคของนบีดาวูดในยุคของบันิอิสรออีลเนี่ยก็จะมีพวกอามาลิกอพวกมิดยานิยีนนะก็คือชาวเมืองมัดยันนะครับที่เป็นชนเผ่าดั้งเดิมนะแล้วก็พวกปาเลสไตน์นะครับแล้วก็พวกอารอมิยีนนะสี่กลุ่มหลักๆนะครับที่เป็นศัตรูที่ห้อมล้อมบันิอิสรออีลอยู่ในเวลานั้นนะครับ ทีนี้เวลาที่ เราเริ่มแตกแยกเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมานะเพราะฉะนั้นบันิอิสรออีลก็ครั้งหนึ่งเนี่ยมาแพ้สงครามกับพวกอมาลิกอที่บอกว่าเป็นพวกยักษ์พวกตัวใหญ่เนี่ยที่เมืองอุสดูดนะครับในปัจจุบันก็ใกล้ๆกับเมืองกอซานะครับในปาเลสไตน์ในปัจจุบันนะครับโดยบันิอิสรออีลเนี่ยตั้งแต่ยุคของยูชะบินนูนเนี่ยเวลาไปไหนเขาก็จะมีหีบนะครับที่ใส่คัมภีร์เตารอตแล้วก็ อธิบายเตารอตนะแล้วก็ บัญญัติสิบประการเนี่ยที่เป็นแท่งหินเนี่ยแล้วก็เครื่องใช้ของท่านนบีมูซาเนี่ยใส่ไว้ในหีบเวลาที่เขาไปไหนเนี่ย เขาก็จะแบกหีบอันนี้ไปด้วยนะแล้วก็จะอย่างเช่นไปรบเนี่ยเขาจะเอาหีบเอาไว้ตรงกลางเลยมันเหมือนกับเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของพวกบันิอิสรออีลในเวลานั้นนะครับทีนี้เวลาแพ้เนี่ยพวกอมาลิกอเนี่ยก็ยึดหีบแห่งพันธสัญญานี้ไปด้วยนะครับพอหีบแห่งพันธสัญญาถูกยึดไปได้เนี่ยพวกอมาลิกอเขาไม่ได้เชื่อในคัมภีร์เตารอตไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เนี่ยแต่พวกอมาลิกอเนี่ยเป็นพวกที่บูชารูปเจเวตรูปปั้นต่างๆนะครับก็เอาหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยไปวางรวมกับพวกเจเวตต่างๆที่เขากราบไหว้บูชาเนี่ยก็ทำให้บันิอิสรออีลเนี่ยเศร้าเสียใจกันนะครับแล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย พวกเราเนี่ยจะต้องไปเอาหีบอันนี้คืนมาให้ได้ก็ต้องทำการรบกับพวกอมาลิกอให้ได้นะทีนี้ก็ในหมู่บันิอิสรออีลในเวลานั้นเนี่ยมีชายคนหนึ่งนะครับคือบันิอิสรออีลเนี่ยมีสิบสองเผ่าสิบสองตระกูลนะครับที่ปกครองแต่ละมณฑลเนี่ยพวกเขาก็จะแต่งตั้งผู้ที่ทำหน้าที่ในการตัดสินปัญหานะเขาจะเลือกผู้ที่มีความยุติธรรมตัดสินปัญหาได้ได้อย่างยุติธรรมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าของพวกเขาอีกทีนะคือกษัตริย์ก็ทำหน้าที่ในการปกครองบ้านเมืองนะแต่ว่า ผู้ตัดสินปัญหาเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ทางด้านศาสนานะ เพราะฉะนั้นในยุคของนบีดาวูดเนี่ยผู้ตัดสินปัญหาที่ได้รับการยอมรับในเวลานั้นก็คือซามูเอลนะ ซามูเอลหรืออ่านว่าซอมูเอลนะ คนเนี้ยจะทำหน้าที่ในการตัดสินปัญหานะครับก็พยายามเรียกร้องเชิญชวนให้บันิอิสรออีลที่มีสิบสองเผ่าสิบสองตระกูลเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเอกภาพนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเขาก็เรียกประชุมสิบสองเผ่าสิบสองตระกูลของบันิอิสรออีลเนี่ยเรียกประชุมนะครับแล้วก็บอกว่าเราจะต้องสถาปนากษัตริย์ขึ้นมาที่เป็นกษัตริย์ของจอมกษัตริย์เนี่ยเหมือนแต่ละมณฑลแต่ละพื้นที่มีกษัตริย์อยู่แล้วเราก็แต่งตั้งผู้นำที่เป็นกษัตริย์ของกษัตริย์เหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อจะให้คนคนนั้นเนี่ยนำทัพกลับไปไปต่อสู้กับพวกอมาลิกอเพื่อจะนำหีบแห่งพันธสัญญาเนี่ยคืนมานะครับแล้วซามูเอลเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำหน้าที่นี้นะครับโดยวะฮีเนี่ยได้ กำหนดให้ตอลูตนะครับ ตอลูตเนี่ยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาเพื่อนำทัพไปนำเอาหีบแห่งพันธสัญญานำทัพเพื่อไปรบกับพวกอมาลิกอเนี่ยกลับคืนมาแต่บางส่วนของกษัตริย์เหล่านั้นประชาชนเนี่ยก็ออกมาคัดค้านโดยประเด็นหลักๆที่ออกมาคัดค้านก็คือบอกว่า ตอลูตเนี่ย เป็นคนยากจนเราไม่เคยพบว่าตอลูตเนี่ยจะเป็นคนที่มีความร่ำรวยเลยอันนี้ก็เป็นข้ออ้างและเราจะเห็นว่าเรื่องของความยากจนเนี่ยก็เป็นข้ออ้างเหมือนกับเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งรอซูลแต่งตั้งนบีเนี่ยประชาชนเนี่ยในกลุ่มเนี่ยบางทีก็จะมีข้ออ้างนี้เสมอๆว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่คัดเลือกคนรวยทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่แต่งตั้งกษัตริย์ให้มาจากมาลาอิกะฮ์คำถามเหล่านี้นะจะเป็นข้ออ้างของผู้ที่ปฏิเสธเสมอๆนะครับแต่จนท้ายที่สุดเนี่ยเป็นยังไงครับ ตอลูตก็ พยายามบอกกับผู้คนบอกว่าอันนี้มันเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพอใจหรือไม่พอใจก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามเพราะว่ามันเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอลูตยังไม่ได้แสดงความสามารถเลยว่าเขาเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสตอลูตในการพิสูจน์ความสามารถซึ่งท้ายที่สุดเนี่ย บันิอิสรออีลก็ให้โอกาสตอลูตนะครับทีนี้ วันที่จะระดมพลไปออกรบเนี่ยคือแต่ละบ้านก็จะส่งผู้ชายที่ที่ มีความสามารถในการรบเนี่ยเป็นผู้ชายที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยร่างกายกำยำไม่มีโรคไม่ขี้โรคเนี่ยออกมาเพื่อที่จะทำสงครามทุกบ้านก็จะต้องส่งมาใครที่มีลูกชายก็จะต้องส่งมาทั้งหมดเพื่อมาร่วมใน สงครามครั้งนี้ ทีนี้ปัญหาก็คือพ่อของนบีดาวุดตอนนั้นเริ่มเข้าสู่วัยชราแล้วก็ป่วยด้วยนะครับ ทีนี้เวลาที่ระดมพลทหารเนี่ยนบีดาวุดยังมีพี่ชายอีกสามคนนะครับ ทั้งสามก็เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ แต่ว่านบีดาวุดเนี่ย อย่างที่บอกกับพี่น้องข้างต้นก็คือว่ายังเด็กแล้วก็หน้าที่หลักของนบีดาวุดก็คือที่ครอบครัวมอบหมายให้นบีดาวุดทำนั่นก็คือเรื่องของการ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ นบีดาวุดก็อาสาจะไปออกรบด้วยนะ ทีนี้ตอลูตก็บอกกับนบีดาวุดว่า แกยังเด็กแกยังไปออกรบไม่ได้หรอก โอ้โห จะจับดาบอะคือดาบในสมัยก่อนเนี่ยก็จะหนักแล้วก็ใหญ่นะ ก็คือเนื่องจากว่าเขาอาจจะต้องการที่จะให้ฟันศัตรูครั้งเดียวเนี่ย สมมุติว่าเอาแขนมารับเนี่ยแขนก็ขาดไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยถึงสมมุติว่าอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแบกดาบไหวนะ ยิ่งต้องเดินทางไกลเพื่อจะไปรบเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถือได้นะ นบีดาวูดเนี่ยตอลูตก็พยายามปฏิเสธนะครับ บอกว่าอะไรครับ บอกว่าไม่ไหวหรอกอย่าไปเลย แต่นบีดาวูดก็ยืนยันบอกว่า และถ้าเป็นพ่อของฉันเนี่ยมาสมัครเพื่อจะไปออกรบเนี่ยท่านจะยอมรับเขาไหม ซึ่งตอลูตก็บอกว่าถ้าเป็นพ่อของแกเนี่ยมาฉันก็ต้องยอมรับสิให้เขาออกรบด้วย ซึ่งตอลูตก็บอกว่า นบีดาวูดก็บอกว่านี่ฉันมาในนามพ่อ เพราะฉะนั้น ถ้าพ่อได้สิทธินั้นฉันมาในนามพ่อท่านก็ต้องอนุญาตให้ฉันออกรบครั้งนี้ด้วย ซึ่งเวลาอ้างเรื่องนี้มาก็ทำให้ตอลูตก็ใจอ่อนนะครับ ให้นบีดาวูดเนี่ยเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยที่จะไปรบกับพวกอมาลิกอในฐานะตัวแทนของพ่อของท่านนบีดาวูดเองนะครับ ทีนี้ตอลูตเนี่ยนำเริ่ม จัดทัพแล้วก็เริ่มนำหน้าขบวนนะครับนำกองทัพเนี่ยเข้าสู่สมรภูมินะครับ โดยทัพของฝ่ายอมาลิกอแม่ทัพของเขาเนี่ยชื่อใกล้เคียงกันก็คือยาลูตนะครับ พี่น้องจำจำให้ดีนะ ฝ่ายของมุสลิมฝ่ายของนบีดาวูดแม่ทัพก็คือตอลูตนะครับ ฝ่ายของอมาลิกอก็คือยาลูตซึ่งพวกนี้ต้องบอกว่าเขาตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่บอกว่าบางบางบางครั้งก็แปลว่ายักษ์เนี่ยก็คือเขาพวกเขาเนี่ยตัวใหญ่อยู่แล้ว ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยซามูเอลก็บอกให้ตอลูตบอกกับทหาร บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงทดสอบพวกท่านนะครับ ฉันหวังว่าพวกท่านจะผ่านบททดสอบนี้ แล้วถ้าถ้าพวกท่านผ่านบททดสอบนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้พวกท่านได้รับชัยชนะในสงครามนี้ ฝ่ายบันิอิสรออีลก็ถามว่าบททดสอบเนี่ยคืออะไร บททดสอบมันเป็นอย่างไร ตอลูตก็บอกว่าระหว่างทางจะมีแม่น้ำสายหนึ่งจงอย่าดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้ยกเว้นแต่ให้ดื่มได้แค่เพียงวักมือเดียวก็คือมือเราเนี่ยเอาน้ำขึ้นมาได้แค่ไหนเนี่ยให้ดื่มแค่วักมือเดียวตรงนั้นทีนี้ระหว่างทางที่เดินไปกว่าจะถึงแม่น้ำเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทดสอบให้อากาศร้อนมากทหารที่เดินไปบอกว่าโอ้โหคอแห้งและทุกคนเนี่ยกำลังอยู่ในความกระหายเลยเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังทดสอบพวกเขาเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทหารผ่านไปถึงแม่น้ำปุ๊บเนี่ยลืมสิ่งที่ซามูเอลลืมสิ่งที่ตอลูตเน้นย้ำกับพวกเขาคือว่าอะไรครับ อย่า อย่าดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้คืออนุญาตให้ดื่มได้แค่วักมือเดียวแต่อย่าดื่มจนอิ่มนะครับแต่ทหารเนี่ยเป็นยังไงครับ แต่ทหารเนี่ยลืมสิ่งที่ตอลูตสั่งเลยทุกคนเนี่ยไปถึงเนี่ยส่วนใหญ่ของทหารเนี่ยดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้จนอิ่มเลยซึ่งตอลูตเนี่ยเวลาเห็นทหารดื่มน้ำกันแบบนั้นเนี่ย ตอลูตก็ตกใจนะครับแล้วก็เวลาที่ดื่มน้ำเสร็จปุ๊บตอลูตก็ถามเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลาที่ ถึงแม่น้ำเมื่อกี้เนี่ยที่เวลาเราดื่มน้ำกันเนี่ยใครที่ดื่มน้ำวักมือเดียวให้แยกออกมาใครที่ดื่มน้ำจนอิ่มเนี่ยให้แยกออกมาเป็นกลุ่มผลปรากฏว่าส่วนใหญ่ทหารเนี่ยดื่มน้ำจนอิ่มตอลูตก็เลยบอกกับพวกเขาเหล่านั้นให้พวกท่านกลับไปเพราะว่าแค่ความกระหายพวกท่านก็ไม่ผ่านบททดสอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอลูตก็เลยนำทหารจำนวนที่เหลือเนี่ย ซึ่งมีจำนวนเล็กน้อยเนี่ยเดินหน้าต่อไปเพื่อไปรบกับพวกอมาลิกอแล้วหนึ่งในคนที่ดื่มน้ำจำนวนเล็กน้อยเนี่ยก็มีนบีดาวูดเด็กน้อยดาวูดเนี่ยอยู่ในกลุ่มของคนที่ดื่มน้ำน้อยด้วย พี่น้องครับจำนวนทหารที่น้อยนิดแล้วก็ต้องไปเผชิญกับศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่าและที่สำคัญก็คือศัตรูเนี่ยมีอาวุธพร้อมแล้วก็ตัวใหญ่มากเนี่ยกองทัพของนบีดาวูดที่นำโดยท่านกษัตริย์ที่มีชื่อว่าตอลูตเนี่ยจะสามารถได้รับชัยชนะได้หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องแต่เสียดายวันนี้เวลาหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะครับว่ากองทัพของท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามที่นำโดยกษัตริย์ตอลูตเนี่ยจะสามารถมีชัยชนะเหนือศัตรูได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะพี่น้องมีคำถามมีข้อเสนอแนะหรือไม่นะก็ไม่มีนะครับก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ในทุกๆรายการของ YATEEM TV นะครับก็วันนี้นะครับ หมดเวลาแล้วนะครับก็ขออนุญาตลาพี่น้องนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันในเรื่องราวของนบีดาวูดตอนที่สองนะครับวะบิลลัยเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์